แกลองถามคนที่มีญาณให้ฉันหน่อยดิว่าฉันมีอยู่จริงไหม <laughs> ฉันอยากรู้อะ เออจริงๆฉันพอดีฉันดูตังคิดอะไรแล้วแหละ เหมือนกับว่าพูดเรื่องแสดงตอนแรกที่ฉันมีหูใช่ปะ เออมีผู้ชายเขาดูก่อนแล้วก็เหมือนกับว่าให้ลองอ่านใจใช่ปะมันจะเหมือนกับว่าพูดตามเสียงได้อะเออ <laughs> ฉันก็เลยตลก เออ พอดีฉันนอนไม่หลับไง ไม่ดีนะเว้ยฉันคิดว่า อาชีพในหลวงเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ทำนาบนหลังคนอะ <laughs> ฉันไม่ชอบไง เหมือนกับว่า ฉันกลัวเดือดร้อนคนอื่นเขาไงอย่างเช่นเหมือนกับว่า อย่างเช่นอย่างในหลวงบอกว่าให้ขึ้นมาทำเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญใช่ไหมล่ะมันเหมือนว่าพอเขาขึ้นมาทำแล้วอย่างเงี้ยมันเดือดร้อนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าต้องปรับอ้าวแล้วตัวเองก็มีอย่างรู้ทำไมไปให้เขาขึ้นมาทำอะไรแบบเนี้ย คล้ายๆว่าในเมื่อเราไว้ใจใครไม่ได้ก็ไม่สมควรไงใช่ใจฉันคิดไง หรือว่าอยากจะให้มีแบบฉันขึ้นมาก็อาจจะเป็นไปได้ไง คล้ายๆว่าทุกครั้งที่แตกแยกอะจะมีอภิญญาขึ้นมาประมาณนี้นะฉันคิดแบบนี้นะ แต่ฉันก็ไม่สนใจอะไรแบบนี้นะ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองอะไรแบบนี้นะเนี่ยฉันเนี่ยฉันจะลดน้ำหนักพอดีว่าฉันมีแผนเลยฉันบอกว่าแม่บอกว่าห้ามฉันขายอันนี้ใช่ไหมอันเนี้ยวันเนี้ยทองขึ้นสองหมื่นอะ เออวันเนี้ยทองขึ้นนะจากหมื่นเก้าเจ็ดร้อยลองดูราคาทองกัน วันนี้ทองขึ้นพอฉันใช้ได้ส่วนมากมันจะขึ้นไง เขาบอกว่าเขาบอกว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้เอ้ยฉันว่ามันลงนะ เก้าสิบหกจุดห้าใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ ก็เหมือนกับว่าราคาทอง ราคาเขาลดให้ฉันร้อยนึงไง เดี๋ยวฉันเข้าไปดูราคาทองคำฉันพอดีฉันดูมาแล้วล่วงหน้าแต่ หมื่นหนึ่งหมื่นราคาทองรูปพรรณหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ขายออกสองหมื่นแล้วตอนเนี้ย เออแต่ฉันซื้อสองหมื่นเมื่อเมื่อวานเมื่อหรือนี้ฉันซื้อสองหมื่น อืมทองขึ้นไปสองหมื่นแล้ววันเนี้ย รับซื้อหมื่นเก้าสองพันสองร้อยเขาก็ถึงลดให้มั้งจริงๆแล้วตอนนี้ทองมันขึ้นไง เออเป็นได้ดูมิสเตอร์ฮอสเซียป่ะมันจะเป็นเหมือนเหมือนแร่ที่อยู่ในหินอะแล้วเหมือนเอาไปร่อนอะเออแล้วแบบน้อยมากเลยกว่ากว่าจะตีเป็นอย่างเงี้ย เออยากมากนะก็จะมีแค่สมมติว่าราคาทอง อย่างเช่นครั้งที่แล้วราคาก็จะมีค่ากำเนิดเจ็ดร้อยอะไรแบบเนี้ยแต่เขาเหมือนว่าเราขอต่อค่าราคาค่ากำเนิดเขาลงร้อยหนึ่งไง เออ แล้วก็ได้มาเนี้ย แต่ฉันว่าฉันจะผ่าตัดฉันไม่เข้าใจว่าไอ้หกหมื่นหนึ่งแสนนี่ฉันต้องเก็บหกหมื่นหรือต้องเก็บแสนหนึ่งวะใจฉันคิดว่าเฮ้ยต้องเก็บถึงแสนแล้วค่อยไปอะไรประมาณเนี้ย โอ้ จะถ้าฉันไว้ใจมากกว่ามันราคาถูกด้วยไงแล้วจุฬาก็อันดับหนึ่งแล้วอะถ้าไม่ถ้าไม่ใช่จุฬาก็ผ่าไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> ก็มีคนบอกว่าแผลน้อยมากอะประมาณว่าแค่แป๊บสี่ห้าวันนะแผลก็หายแล้วอะมีพี่ที่เขาเหมือนมาให้กำลังใจคนอ้วนด้วยกันอะฉันว่าต้องผ่าเชื่อยังไงก็ต้องผ่าไม่ไม่มีทางลดได้ไม่มีทางอะเหมือนแบบว่า เนี่ยฉันถามจริงนะนิสัยเราก็ดีอยู่แล้วอะแบบว่าทำนู่นทำนี่ทำงานได้อะไรได้แล้วทำไมเราต้องเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออะไรเราต้องไปออกกำลังกายเพื่ออะไรในเมื่อเราเป็นคนอย่างนี้ในเมื่อแบบพ่อแม่เลี้ยงเรามาแบบเนี้ย เออมันเหมือนมันเป็นโรคไปแล้วไงไอตอนที่เหมือนกับว่า อดอยากอะนะ มันก็กินไม่รู้อะไรเงี้ยเหมือนจะกินอย่างเดียวอะทรมานก็จะกินจะกินเลี้ยงก็จะกินอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ก็ไม่ได้เห็นว่าอะไรนะแต่ถ้า คิดถึงเรื่องเหมือนถึงว่า คิดถึงเรื่องคู่ครองหรืออนาคตใช่ไหมล่ะก็อาจจะต้องดูดีสมส่วนมากกว่านี้แค่นั้นเองฉันไม่เห็นว่าฉันแบบว่าทุเรศตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เออใจปะ <laughs> หมายถึงว่า รักษาระยะยาวอะ ถ้าถ้าถ้าผ่าตัด ผ่าตัดกระเพาะเนี่ยจะรักษามันมีหลายแบบนะในรูปแบบของการรัดกระเพาะหรือตัดต่ออะไรแบบนี้ต้องให้คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยไง โอ้ ต้องไปดูก่อนอะไรเงี้ยแต่ฉันอยากเก็บตังค์ก่อนสักหกหมื่นก็ยังดีนะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะหรือจะไปดูก่อนก็ได้นะเพื่อที่จะได้รู้คร่าวๆไง โอ้แต่ยังไม่ว่างไปสักทีก็จริงๆก็เหมือนต้องหาฤกษ์ค่ะถ้าวันไหนแบบว่าแบบสภาพจิตใจดีไม่ต้องอ่านใจแบบว่าสลับวันอาทิตย์ได้ก็อาจจะไป เออ ฉันอยากรู้ว่าไอ้คนที่มีญาณคิดอะไรแบบเนี้ยเขาคิดว่าฉันมีไหมอะไรประมาณเนี้ยเออถ้ามันพูดว่าไม่มีปั๊บนะกูจะฆ่ามันทันทีเลย